วันนี้จะพามาดู Sigma BF แบบไวๆนะฮะ นี่ดูรอบๆตัวซะก่อน สวยงามมาก นี่สีเงิน body เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปจากโรงงาน Made in Japan แท้ๆ อยู่ไหนวะ Made in Japan นี่อยู่นี่ Made in Japan นี่ทำในญี่ปุ่นทั้งระบบ นี่ดู โอ้ข้างหน้าไม่มีอะไรเลย เรียบมาก ดูสีเงิน ดูอยากให้ดูผิวตรงนี้ ตรงมือจับ ดูดิ นี่รูให้คล้องสาย ฝั่งนี้มีแค่ ยู เอส บี Type C เส้นเดียว ข้างบนมีปุ่มชัตเตอร์ แล้วก็ไมโครโฟน สอง จุด ข้างหน้าก็มีปุ่มปลดเลนส์ ข้างใต้นี่คือแบตเตอรี่ เป็นชิ้นเดียวกันเลย กับรูสกรูไว้ใส่ขาตั้งกล้อง ถอดแบตเตอรี่ให้ดู นี่เป็นชิ้นเดียวกัน นี่ตัวแบตเตอรี่ปึ๊บ มาดูด้านหลังนี่ ปุ่มน้อยมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ปุ่มกับแป้นหมุนอีกหนึ่งอัน ตรงนี้เป็นกริปจับ นี่เอาไว้จับ อืม แล้วปุ่มพวกเนี้ย ถ้ายังไม่เปิดกล้องเนี่ยมันกดไม่ได้นะ มันต้องเปิดก่อน เป็น haptic feedback นี่ต้องมีปุ่มนี้ปุ่ม อ่า นี่ นี่มาเลย นี่ปุ่มนี้ปุ่มเปิด กดเปิดปุ๊บ นี่โลโก้ Sigma อ่า แล้วก็มี sub monitor เล็กๆ ตรงนี้ให้ดูว่าเรากำลังเลือก setting อะไรอยู่ กดซ้ายกดขวาเพื่อเลือกค่าที่เราต้องการจะปรับ และใช้การหมุน dial เพื่อเปลี่ยนค่า เห็นไหม นี่ การควบคุมมีแค่นี้เลย ปุ่ม playback รูป แตะเบาๆ เพื่อดูรูปล่าสุด ฮึบ นี่ แตะเบาๆนะ ปล่อยนิ้ว ก็กลับมาเหมือนเดิม แต่ถ้าอยากดูรูปทั้งหมด กดลงไปหนึ่งที และนี่ปุ่มเปิดปิดกดหนึ่งทีเป็นการ sleep กล้องเพื่อดูเปอร์เซ็นต์แบตได้ แล้วกดค้างไว้เพื่อปิดกล้อง